โอ้ หุงข้าวเช้าๆกำลังกด หุงข้าวเดี๋ยวไปหาปิ้งหมูก่อน เอาหมูไปนั่งปิ้งหนาวๆข้างนอก หมักประมาณละ ไปหาลัดเส้าก่อนทุกคน อู้ อากาศเย็นนะ อากาศหนาวเย็น หาดังไฟดีกว่า โอ้ น้ำรั่วนี่ <coughs> ไม่จะทำนี่ใหม่ แปลงผักใหม่ หาดังไฟทางนี้ สวัสดีเช้าเช้า หาลัดเช้า ไปดีเช้าเช้า หาลัดเช้าทุกคน บ่าวดอนสิไปหาลัดเช้า อยู่ฝั่งไทยเลยไปตลาดนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งลาวก็ไปหาลัดเช้าแล้ว ถ้าอยู่ฝั่งไทยต้องไปตลาด บ่มีลัดเช้า <laughs> ของกินอยู่ตลาดหมดแล้วครับทีนี้ เช้าๆนะไปตลาด จะได้อาหาร ถ้าคนทำงานก็ตื่นเช้า ถ้าไม่ทำงานผมก็ตื่นสาย ได้หมดครับ ผมคนไม่ทำงานก็คือไม่มีงานทำนะครับ เป็นคนไม่มีงานทำ เป็นคนแบบ ป่วย ขาอ่อนแรงเมื่อก่อน ตอนนี้ดีขึ้นก็ไม่รู้จะหางานทำอะไร ลำบาก ทำงานก็ลำบาก ก็อยู่แบบนี้แหละ ตามยถากรรม แต่มันก็หนาวเหมือนกันล่ะ หนาวมัน คนมีชีวิตชีวา อุ้ยนี่นี่นี่ จะนั่งย่อๆไม่ได้ด้วยเนี่ย เจ็บ เจ็บเท้าเจ็บเข่า เมื่อวานไปน้ำออกเลย เดี๋ยวก็หาฟืนก่อน ฟืนแค่นี้ไม่พอ หาฟืนแถวนี้แหละใกล้ๆบ้านแหละ ตื่นเช้าๆฟังเสียงนก เสียงนกร้องเจ้าเจ้า หน้าหนาวนะส่วนมาก ควันไฟ ควันไฟควันไฟเข้าตา หน้าหนาวส่วนมากทางภาคเหนือเขาจะ เผาข้าวหลามกันนะครับ เนี่ยเรานั่งตรงไหนมันควันก็จะไปหาตรงนั้นน่ะแปลก ลองมานั่งมันยืนตรงนี้ เออ ควันเข้ามา เช้าวัน จันทร์วันทำงานของทุกคน เป็นกำลังใจทุกคนที่ทำงานนะครับ ทำให้มันมีความสุข แล้วก็ สิ่งเดียวที่ว่า ทุกคนต้องการ บางทีอาจไม่ใช่เงินนะ ผมคิดว่า ผมคิดว่ามันเป็นสุขภาพมากกว่า สุขภาพที่แข็งแรง เงินนั่นก็คืออีกปัจจัยหนึ่ง โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าสุขภาพ คือสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงิน เพราะว่า ตลอดทั้งชีวิต เจ็ดปีมา ผมนี่ นอนอยู่ติดเตียงอย่างเดียวล่ะ มันไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เห็นอะไรอะเห็นแต่ทีวี เปิดดูทีวีอย่างเดียว ไปไหนก็ไม่ได้ อยากไปโน่นไปนี่ก็ไม่ได้สักอย่างเหมือนติดคุกติดคุกเขาก็ยัง รู้วันออก แล้วก็ยัง ไงเดินได้แล้วไปไหนได้นี่อันนี้มันเหมือน นั่งอยู่กับที่เลยนั่งติดกับที่นอนเลย โอ้นกแซงเซล มันได้กลิ่นควันไฟมันจะมาตอม มากินดอกงิ้วด้วยนะ นกแซงเซล เนี่ยความสุขของเราคืออย่างนี้แหละผมว่านะ ตื่นเช้ามาแล้ว มาเห็นธรรมชาติ ผมจะส่องนกแซงเซล นกแซวหางบ่วง ไปไหนแล้วไปแล้วคน เดี๋ยวท่านมาใกล้ๆอยากให้ดู นกแซวหางบ่วงนี่มันชอบกินดอกงิ้ว งิ้วป่า หางมันจะเป็นบ่วงนั่นเห็นไหม ตัวตัวโตนะครับแซวหางบ่วง แซวหางบ่วง นกชนิดนี้มันชอบกินแต่ดอกงิ้วนะตอนเช้าเช้าเห็นไหม เยอะนะบ้านผมที่ผมชอบอนุรักษ์ไว้นะ อนุรักษ์ต้นไม้นะ ผมชอบดูอย่างนี้แหละธรรมชาติดี เห็นนกแซวนกต้นงิ้วตรงนู้น มันแมงกะเลน อีเลน เขามากิน นี่ อาหาร จากต้นไม้เนี่ย ตื่นเช้ามาก็ชอบดูอย่างนี้นะ ยิ่งหน้าหนาวนี่อีกหน่อยมีดอกตอง บานแล้วก็นกมากินทั้งนกกรงหัวจุกนก แซงแซวนกอะไรเยอะแยะแถวแถวบ้านผมนี่เต็มเลย ผมไม่ได้โค่นนะ อีกต้นนี้อีกหนึ่งดอกตอง นี่มันใกล้จะออกแล้ว แซวหางบ่วง โอ้ยแซวหางบ่วง นกแซวหางบ่วง หางบ่วง อันนี้มัน ตรงนั้นมันเป็นต้นงิ้วป่ะ เยอะนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นนี่เสร็จไปแล้ว เนี่ยต้นเนี้ยเขาจะโค่นแล้วก็ไปขายเป็นไม้เนื้ออ่อน จามจุรีนี่ก็เสร็จหมดแล้ว ต้นกอกนะ เห็นหลายคนแล้วมาถาม ไม่โค่นซะต้นทอกนี้โค่นให้หมด โค่นแล้วไปขาย เอาบ้านเราบ่ไม่โค่น เอาว่าถกข้าวโพดซะปลูกข้าวโพดซะ เราไม่ปลูกกันเนาะ ชอบเก็บไว้ ได้ทีเดี๋ยวจะปิ้งจีน เสียบเลย เสียงนกเขา นกเขาขันกลู นกแซวก็ตุ๊ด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  ชอบดูนก แต่เมื่อก่อนชอบฆ่า เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้ว ไม่ฆ่ามัน สัตว์ สงสาร ทีนี้กลับใจได้แล้วไม่ฆ่ามันแล้ว พวกนกพวกสัตว์ ตั้งแต่เราป่วยแล้วคิดได้ เมื่อก่อนก็ ก็หา ทำอย่างนั้นแหละ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือหามากินนั่นแหละ ยิงพวกนกพวกหนูพวก กระรอก ตรงนู้นดอกงิ้วตรงนู้น ต้นงิ้วป่า ต้นเล็ก แต่ว่านกแสงแซวชอบกิน มันมีไม่เยอะ อะไร เดี๋ยวฉันก็ปิ้งแกแทนหมูซะหรอก นี่มาป้วนเปี้ยนนะ ไปหากินไป เดี๋ยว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 อยู่ใกล้กองไฟ จะทำอะไร ไอ้โต้ง อืม ปิ้งหมูนี่ แล้วแกมาทำอะไร เดี๋ยวฉันก็ปิ้งแกแทน หมูนะ อืม ตัวโตดี เดี๋ยวก็ย่างซะหรอก อะไร อู้นอาหารแกยังว่างยังไม่ได้ให้เดี๋ยวก่อน เริ่มดีเริ่มหอมกลุ่นแล้ว แมวเริ่มใกล้แล้ว นี่ ปิ้งอาหารเช้า หมูครับหมูหมักแต่เมื่อคืน เดี๋ยวก็ได้ที่แล้วเดี๋ยวก็ไปกินข้าวเลยละ ตะวันขึ้นสาดส่อง ยังไม่ได้ให้ข้าวไก่เลยเดี๋ยวลงมาให้ข้าวไก่กัน กลับมากินข้าว นกแซวหางบวง มาตรงนี้นกแซวหางบวง มันอยู่ที่เตี้ยนี่ ต้นมะขามนี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมนกแซวหางบวง นี่มันคุ้นกับคนเห็นไหม มันไม่กลัวเลยนะ เงยไปที่อื่น คนที่อื่นเขายิงมึงนะ เสร็จแล้วกินข้าวกัน เซลหางบ่วง ไปแล้วมั้งเออยังอยู่ยังอยู่ ฟิงแดดอยู่ฟิงแดดอยู่ อืม มันไม่ชัดนะบางต้นมะขาม ไปแล้ว เซล อันนั้น มันบินล่อไก่ด้วย ตัวกระเลนด้วยนั่น กินข้าวกินข้าวเสร็จก็ต้องกินยานะครับ ข้าวร้อนนะ อืม หอมนะ ข้าวใหม่ กินนี่เลยเหมือนกินในป่า อืม ชอบกินนะเหมือนได้กินในป่านะ อืม แล้วรสชาติ มันกินข้าวในป่า มีขาตั้งกล้องครับมันเสียไปแล้ว ขานั่น ขาตั้งกล้องพังไปแล้ว ช่วงนี้นัดบ่อยหมอ เดี๋ยวก็นัดอีกแล้ว เติมเลือด ติดมันหน่อยๆเนี่ย หมูย่าง หมูปิ้ง หมักเมื่อวาน ชิ้นละสิบห้าบาท แถวบ้านผมขาย เขาเรียกหมูติน โทรศัพท์เป็นไร ไม่ค่อยดี ตกบ่อยไม่ค่อยชัดเลยหน้าจอแตกหมด วันนี้ไม่รู้ไปไหนเนี่ย ถ่าย มีวัด ที่จะไปนะวัดบ้านอิมก็สวยนะ เขาถมที่ใหม่ ครับกินข้าวกัน เดี๋ยว กินข้าวเสร็จแล้วก็ออกไป ให้อาหารไก่แล้วก็ ไปเดิน ใกล้ๆบ้านหาดูนกดูอะไรก่อน อาหารแมวก่อนมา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  เมื่อเช้าให้ไปทีแล้ว แต่ตอนนี้จะครบหรือเปล่าแมวเนี่ย มันหนาวมันไม่ค่อยกิน มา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  มากินนะ มาก่อนได้กิน มาหลังได้กิน ที่หลัง อ่ะ กินไม่ต้องเยอะหรอกเดี๋ยวไก่จะมากิน เดี๋ยวมันจะกัดกัน ต้องให้แยก ตรงนี้หน่อยหนึ่ง กินเม็ด เปียกกินไม่ได้ดอกแพง อืมโอ้ย อาหารถุงครับเนี่ย แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถุงสองร้อย เป็นกระสอบ แล้วเขาก็จะใส่แบบนี้มา สองหรือสี่ก็ไม่รู้ อาทิตย์แต่สี่ร้อยอ่ะคิดดูเถอะอาทิตย์หนึ่งสี่ร้อยบาท มือจับข้างหนึ่งภาพจะสั่นๆนี่ยังไม่เยอะนะเนี่ย มันไปไหนหมดไม่รู้ มันใส่หนาวแหละดูดูตัวมันดิ พองขนหนาว นี่ไอ้กระจวกไอ้กระจวกอืมตัวผู้นี่ชอบต่อยเขามึงชอบต่อยเขา เนี่ยที่ว่ามาใหม่มันหายไปตั้งนานเนี่ยอีลายไฟเนี่ย จมูกลายไฟ ดูหมกนะ หมกนะ โชว์หมกนะ โชว์หมกลายไฟนะไม่เคยโชว์เลย นี่ไอ้หูนี่ ไอ้นี่ระเบิดหูมาไอ้ดูหูนะ หูระเบิดหูนี่ไอ้ระเบิดหูหูเป็นรู ตัวนี้ตะปู ไม่กินกับเขาเนี่ยกินอิ่มแล้วมั้ง เดี๋ยวไปให้ข้าวไก่อีก โอ้ค่อยค่อยลงแล้วเนี่ย เออเออเหยียบหางรู้แล้วนะ จับไม่ดีก็ โค้มข้ามเลยนะเนี่ยคนนะเนี่ย ตกแล้วก็ยุ่งเลยนะเนี่ย เจ็บอีกนานเลยนะ เอากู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 กากู กูกากู เร็วกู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  เร็ว กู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  กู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 กากูกูกากู ให้อาหารไก่แบบ ติ๊กชิโร่ กูกูกูกากู ติ๊กชิโร่ให้อาหารไก่ อาหารไก่เด็กอะให้ยังไงวะ อืม อ๋อนี่อาหารอาหารแบบ ไอ้ กินแล้วไข่ อ่ะ กินแล้วไข่ ไข่เรี่ยราดเอา เอา กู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  กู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  ไอ้โต่งไหนหมดล่ะ โอ้ยอย่าขึ้นอยู่อะ ลง กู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  เอา อาหารไก่ไข่ มันมาไม่หมด นู่น มันไปกินใน ในป่านู่น